เมื่อบ่อกุ้งกลายเป็นบ่อกลุ้ม โห น้ำเขียวซะขนาดนี้ กุ้งจะรอดเหรอ
นั่นดิ แก้ยังไงก็ไม่หาย
ต้องให้ White Crane ช่วย ไว้อะไรนะ อะไรกันเนี่ย
คุณภาพน้ำในบ่อต่ำกว่ามาตรฐานมาก
ต้องใช้ไบโอชิปจุลินทรีย์ควบคุมพื้นบ่อ คุมปริมาณของเสียที่พื้นบ่อ
ไบโอควาจุลินทรีย์ควบคุมสารอินทรีย์แก้น้ำเขียว
สำหรับกุ้งต้องโทนิกฟีด จุลินทรีย์โปรไบโอติกสำหรับผสมอาหารกุ้ง กุ้งจะกินเก่ง โตไว ลำไส้สะอาด
ไบโอโปร จุลินทรีย์สูตรเข้มข้น สร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันการติดเชื้อ
โอ้โห ได้ผลจริงๆ
เออเออ ชื่ออะไรนะ
WHITE CRANE BIOTEC
ทำไมรู้เรื่องกุ้งดีจัง
คุณคิดไม่ถึงหรอกว่าเรารู้เรื่องกุ้งดีขนาดไหน WHITE CRANE BIOTEC SMART System
รู้จริงเรื่องกุ้งครอบคลุมทุกด้าน